นี่เรามีกล่อง อะไร คุมะมาให้อลินกับอลันมาจากเซเว่นด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูซิเด็กจะดีใจไหม เย่คนนั้นเอาไปแล้ว รู้ด้วยว่าของตัวเองสีนั้นน่ะ ลิลินไม่เอาใช่ไหม น้องอลินไม่เอาใช่ไหมคะ คุมะปิดโทรศัพท์ก่อนค่ะ เอาไหมคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย ไปดูซิ โอ้โห คนนี้เปิดเองเลยเหรอ ฮะ คนนี้เปิดเองเลยเหรอ ว้าว คืออะไรอ่ะ คนละกล่องอะไรอ่ะ ก็คือเป็นถ้วยคุมะค่ะ ลิลินมาดูจิสีไหนสวยกว่ากัน สีไหนสวยกว่ากันคะ หนูชอบสีไหนคะ หนูชอบสีไหนคะ ว้าว ว้าว เย่เย่ไหม เย่เย่ ก็คือใครอยากได้ถ้วยแบบนี้ ก็ไปที่เซเว่นเลยค่ะ
อารันดีใจอยู่คนเดียว
อ้าวแล้วหนูไม่ดีใจเหรอคะทำไมอ่ะไม่ชอบเหรอ
เฮ้ยู เฮ้ยู
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้
Hey you Hey you คนนี้จะบอก Hey you แกะไหม แกะไหม โอ้น่ารักจังเลย สีชมพูเดี๋ยวลองเปิดฝาดูสิคะ เขาไว้ทำอะไรรู้ไหม
เบ
เอาไว้ต้มมาม่า เอาไว้ต้มมาม่าค่ะ พอใส่มาม่าลงไป ใส่น้ำร้อน แล้วก็ปิดฝา หนูไม่กินมาม่าเนาะ เออ นี่เดี๋ยวน้องให้ช้อนละ น้องให้ช้อนละ เออ ไหนลองเปิดฝาให้แม่ดูสิ อุ้ย ชามใหญ่ดีอะเนาะ โอเค ใครอยากได้ชามแบบนี้ก็ไปที่เซเว่นค่ะ แค่ซื้อมาม่า50 บาท ก็แลกซื้ออันนี้ได้เลย65 บาท โอเคน้องรันชอบไหม เออน้องรันชอบนะ ไปกินมาม่า เออไปกินมาม่า โอเค คลิปนี้เราก็จบรีวิวแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็ subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า ปิดกล้อง ปิดกล้องค่ะ
เลิกเจ็บ